รถเมล์คะนึงนิจคลอดแล้วค่ะ ลูกคนที่2ตั้งชื่อได้น่ารักมากๆเลย เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ คุณแม่รถเมล์คะนึงนิจเนี่ยได้มีการอวดภาพท้องโตใกล้คลอดค่ะ เตรียมเป็นคุณแม่ลูกสองแถมสามีนะคะ อย่างคุณบอลสุเมธเนี่ยก็ยังตื่นเต้นนะคะ เตรียมตัวต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวอย่างเต็มที่ค่ะ และล่าสุดทางอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็แจ้งข่าวว่าสาวรถเมล์นะคะ ได้คลอดลูกคนที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งชื่อว่าน้องนิดนะคะ โดยมีการโพสต์รูปแล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Welcome น้องนิดค่ะ สมาชิกใหม่สุดน่ารักของพวกเรา น่ารักสุดๆเลย ยินดีกับคุณแม่รถเมล์ด้วยค่ะ ก็เรียกว่ากลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสาวรถเมล์ค่ะกับแฟนหนุ่มนอกวงการที่ต้องบอกว่าเป็นความรัก 3 ปีที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกัน 3 ปีที่คบกันเนี่ยไม่เคยโพสต์รูปคู่เลยนะคะ ซึ่งสาวรถเมล์เนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าไม่มีคำว่าเร็วนะคะสำหรับความรัก คือแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดว่าคบแฟนเราก็ต้องดูไปนานๆ แต่ว่าพออายุเยอะขึ้นค่ะ เราเห็นจากเพื่อนเลยนะคะว่าเวลาเนี่ยไม่ใช่คำตอบค่ะ รถเมล์แค่รู้สึกว่าแค่ 3 ปีสำหรับรถเมล์เนี่ยมันโอเคแล้ว ถ้าถามว่ามันสั้นไหมแล้วมันจะรู้สึกยังไง มันก็มีจุดที่เราพออายุมากขึ้น คือเมื่อก่อนเราอาจจะเลือกเลือกเลือกคิดอะไรเยอะๆ การคิดอะไรมากๆ บางครั้งมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป พอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันระวังทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องความรัก รถเมล์เคยเสียใจกับความรักมาก่อน มากไหมก็ประมาณหนึ่งก็เป็นแผลปกติ แต่เราก็ใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข ตั้งแต่เด็กความรักเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มุมมองเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พออายุมากขึ้น ความรักก็อาจจะไม่ต้องมีอะไรมาก ในขณะที่แต่ก่อนเราอาจจะมีสเปคทุกอย่าง พอโตขึ้นความคิดเปลี่ยนมันก็ไม่จำเป็น สุดท้ายเราก็มีความสุข ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะสำหรับคุณรถเมล์คะนึงนิจกับครอบครัวที่น่ารักค่ะ